นะครับห้าสี่สามสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้เมจิก็มาอัดรายการ ซี อี โอ Zipper ค่ะ วันนี้มาโรงแรมหรรษาเขาใหญ่นะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศนะคะ ที่อากาศดีดีต่อให้เที่ยงให้บ่ายก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มเย็นๆแล้วอากาศก็จะเหมือนแบบว่า เราเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ ที่อากาศดีสดชื่น แต่ว่าที่นี่เป็นที่โอโซนที่ดีที่สุดนะคะ ของประเทศไทยก็รู้สึกแบบ ใกล้กรุงเทพแค่เนี้ยก็ได้รับอากาศดีแล้วที่สำคัญยังมีสปาที่เอาไว้คอยบริการด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำแต่เดี๋ยวอีก หก เดือนนะคะเขาก็จะมีโซนที่สปาอีกโซนหนึ่งซึ่งใหญ่กว่านี้แล้วก็ฟิตเนสที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่ใหญ่กว่านี้อีก หก เดือนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนสปานะคะ สปานี่จุดเด่นของเขาคือว่า คนที่มาที่เนี่ยเขาจะ book in ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้ว ก็จะต้องทำคอร์สสปาทุกวันแต่ละวันคือไม่เหมือนกัน แล้วแต่คอร์สที่เขาจะจัดรวมทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย เออ แล้วมีกิจกรรมคือมีขี่จักรยานด้วย หลายอย่างเลยกิจกรรมที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอ๋อห้องสปา ก็จะชื่อว่ารักษาสปา แต่ในในเนี้ยแต่ละห้องเขาก็จะมีแบบเอ่อที่โดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนกัน แม้แต่ห้องก็ยังกลิ่นไม่เหมือนกันจ้า อ่าเชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องต้อนรับแขกนะคะ ก็เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็ คุณมาเตรียมพร้อมพูดคุยกับ therapist ที่นี่ก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนรองเท้าอะไรบริเวณตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มี therapist นะคะ แล้วก็พา แขกเนี่ยนะคะ เข้าไปด้านในเพื่อที่พร้อมที่จะทำสปาในคอร์สในแต่ละวันว่าจะทำอะไรนะคะ นี่คือด้านใน พาชมห้องไหม ดูไหม ในห้องนะคะ แต่ละห้องก็จะ แตกต่างกัน อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าในนี้นะคะ ผู้ชายเปลี่ยนด้านในนี้ และห้องแรกที่จะพาไปชมนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเป็นห้อง steam นะคะ แล้วก็จากุซี่ เป็น open air จะเขาเรียกอะไรคะ <laughs> ไม่มีประตูอ่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบว่าชมวิวได้เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็แช่จากุซี่ตรงนี้ไม่เกินสี่ท่านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมากันสองท่านเป็นคู่ฮันนีมูน คู่รักเนี่ยก็จะเหมาะมากนะคะ ก็เนี่ย sea view อ่ะ คุณก็มองบรรยากาศรอบนอกไปได้เลยนะคะ ก็อันนี้อาจจะอยู่ที่วันที่หนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้ววันต่อไปก็อาจจะไม่ใช่จากุซี่ละก็จะเป็นอาจจะเป็นนวดอย่างอื่น แต่ว่ามีห้อง steam ห้อง steam เก๋มาก กำลังดีไม่ไม่ใหญ่มากไม่เล็กเกินไปนะคะนี่เป็นห้อง steam ในตัว นะคะ อันนี้ไม่รู้ติดหรือยัง เดี๋ยวดูก่อน ได้ได้ได้ อ๋อไม่ใช่อ่ะ <laughs> อันนี้เหมือนแบบไปไปเดินชมวิวข้างนอกเลย <laughs> ด้านนี้ โอเค ห้องนี้ก็เป็น เหมือนอะไรอะคะ เอ่อที่จะนวดผ่อนคลายอัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้านวดไทยจะเป็นอีกห้องนึงที่เหมือนประมาณนวดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะห้องนี้ก็ซีวิวเหมือนกันแล้วก็นวดเสร็จปุ๊บสามารถอาบน้ำทางด้านหลังได้ เห็นไหมคะแต่ยังซีวิวอยู่นะเป็นคู่ นะคะ ก็คนสองคนก็อยู่ในห้องนี้ นะคะ แล้วก็อัน อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ไหม เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันอันนี้เหมือนมันจะแบบถ้ามาสี่คนก็คนละห้องอะค่ะคนห้องละสองคน อันนี้น่าจะเป็น หมดแล้วไหมหรือคล้ายๆกัน ไม่มีแล้วก็จะเหมือนเหมือนกันแล้วก็จะเป็นห้องเป็นเอ่อ therapist ธรรมดาอ๋อเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเป็นอันนี้ป่ะ นวดไทยอะ ที่มันเปิดห้องข้างๆให้เราดูอะ ใช่ เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดก่อน มันมีห้องนวดไทย เดี๋ยวไปดูห้องนวดไทยอาจจะเป็นเมื่อกี้ นี่อยู่ตรงนี้ นี่เป็นห้องนวดไทย สองท่านในห้องมีแบบ ไม่ไม่ไม่กว้างมากไม่แคบเกินไปเป็นห้องนวดไทย สำหรับสองท่านนะคะ โอเคถ้าสนใจนะคะก็มาที่โรงแรม หรรษาเขาใหญ่ได้นะคะคอร์ส Healthy คอร์สสปาคอร์สอาหารนะคะก็จะรวมอยู่ใน booking ในแพ็กเกจอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคู่รักหรือว่าเป็นครอบครัวก็มาตามคอร์สที่ therapist เขาจัดไว้ให้ค่ะ โอเค ไปแล้วเดี๋ยววันหลังมามาไปชมที่อื่นใหม่นะคะบ๊ายบาย